ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมนะครับผมพระเครื่องนะครับ ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญนะครับเม็ดแตงนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2542 นะครับ เม็ดแตงวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2542 เนี่ยก็จะสร้างไม่เยอะนะครับ แล้วก็ออกสร้างเนี่ยออกมาได้สวยด้วยนะครับ หน้าตาของพระนะครับ ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับ องค์นี้ผมก็ไปเลี่ยมพลาสติกมาให้อย่างดีแล้วนะครับ กันน้ำนะครับ พร้อมแขวนพร้อมลุยได้เลยนะครับ ให้เด็กแขวนให้ผู้หญิงแขวนหรือว่าพี่ๆผู้ชายชอบพระเล็กๆก็จัดไปนะครับ พระเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงนะครับกระไหลเงินนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินแล้วก็ลงยาสีเหลืองนะครับเคลือบด้วยเรซินนะครับ ตรงตัวองค์พระหลวงปู่ทวดนี่ก็เป็นกระไหลทองขึ้นมาสวยเลยนะครับพื้นนะครับก็ออกเหลืองๆส้มๆนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังนั้นเป็นรูปของอาจารย์ทิมนะครับ จริงๆแล้ว42เนี่ยหายากกว่า22เยอะเลยนะครับสร้างน้อยนะครับ ตัวองค์พระนั้นก็ไหลทองนะครับ หลวงปู่ทวดนี่สังคติทองจีวรทองที่ตัวองค์พระเป็นสีทองนะครับ แล้วก็มีไข่ปลาล้อมรอบนะครับ หลวง พ่อทวด วัดช้างให้นะครับ ไข่ปลาล้อมรอบ มาที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้จะไม่เคลือบนะครับก็กระไหลเงินโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ม่วงๆลุงๆสวยดีนะครับ หน้าจันทิม เส้นหน้าผากเส้นตาโห ลึกคมดีนะครับ อาจารย์ทิมพ.ศ. 2542 ก็เล็กสวยน่ารักนะครับ สีนี้ท่านใดชอบถูกโฉลกนะครับ ก็จัดไปนะครับ ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผมประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับ โทร 0988 นะครับผม 541366 เชษนะครับ นี่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ